สวัสดีครับ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องหนึ่งไหมครับ ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยในปี 2010 เขาซื้อพิซซ่า 2 ถาด ด้วยราคา 10,000 บิตคอยน์นะครับ ด้วยความหิวทุกวันนี้เขารู้ตัวแล้วครับว่ามันพลาดอย่างมาก เพราะว่า 10,000 บิตคอยน์เนี่ยเป็นมูลค่ามากกว่า 200 กว่าล้านดอลลาร์นะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดอย่างนี้นะครับ คุณสามารถเริ่มต้นเข้าไปเก็งกำไรลงทุนได้ที่แอป IQ Option ครับ แอป IQ Option เนี่ยเป็นแอปเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มีคุณเทรดได้ทั้ง Forex คริปโต หุ้น ทองคำ ออปชั่นดิจิตอล มีทุกอย่างเลยครับ ฝากถอนก็ง่ายนะครับ แล้วก็มีระบบ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ลงทุนขั้นต่ำแค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ คุณก็ต้องเข้าไปที่แอป IQ Option แล้วก็เลือกไปที่ Cryptocurrency แล้วเลือก Bitcoin คูณ 100 คูณ 100 ก็คือ leverage นะครับ ตัวคูณเราจะได้กำไรมากขึ้นครับ นี่ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะสามารถได้กำไรจาก Bitcoin เท่าไหร่ครับ เป็นไงครับ เรียบร้อยผมบอกคุณแล้วนะครับนี่ แต่ก็ต้องใช้ความรู้หน่อยนะครับ ในการเก็งกำไรพวกนี้นะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับ คุณอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้อยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปเริ่มต้นลงทุนที่แอป IQ Option เลยครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไปเลยครับ IQ Option ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอะไร
Everybody ช่อง Ozrealman
นาน
วันนี้สองคนพ่อลูกถ้ามาเปิดคลิปกันเนี่ยมันต้องมีอะไรสนุกสนุกอีกแน่นอนพ่อเคยดูรายการนี้ไหมสมัยก่อนที่เรามีหนังอะดูหนังอะมันจะมีแบบฉากที่มันแบบวิ่งไปแล้วเจอถุงตะข่ายจับตัวขึ้นไป
ประจำเขาชอบหนังอย่างเงี้ยนั่นแหละ
นั่นแหละ วันนี้ผมจะให้พ่อดักจับไอ้พวกลูกทรพีทั้งหลายสนใจปะนี่อุตส่าห์เรื่องมาร่วมทีมมันเนี่ยเราอะ
ก็ดีเหมือนกัน ดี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 
ดีใช่ไหม
ดี
เดี๋ยวให้พ่อไป
เพราะว่า
ดักจับไอ้พวกลูกทรพีกันเพราะว่าหลังๆนี่มันจะหนักข้อขึ้นทุกวัน
เอาเลยเอาเลย
เหมือนแค้นในใจเราอะช่วงเนี้ยหนักๆทั้งนั้น
เอา
ไปครับทุกคน
มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันว่าพ่อจะสามารถจับใครได้บ้าง
3:28 a.m.
เย้มาเก็บของเล่นลูกเนี่ยเนี่ยนำมาเล่นแล้วก็ไม่เห็นเอาไปเก็บเลย
ไหน เล่นอะไรไว้อีกอะ
ไม่รู้ว่ามานั่งเล่นอะไรหลังบ้านแล้วก็ไม่เอาไปเก็บ เก็บไปเนี่ย
ไหนวะ
ไปปูเสือเล่นแล้วก็ไม่เก็บฝนตกก็เปียกหมดไปเก็บนั่นแหละเอามาเล่นแล้วก็ไม่เอาไปเก็บ
ใครมาตั้งปิกนิกไว้อะดิ
ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่
ไป ไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ร้องยังหมา
ไป ไป ไปมึงอยู่เปล่ามันจะล่วงเปล่าเฮ้ยไป
โหยหาความรักความเมตตา
เต่ากูไหมเต่าอะไรไม่ได้เคยมาจัด ไอ้พี่นายช่วยด้วยมึงจะเลิกไหม
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
พ่อช่วยด้วยเอาขึ้นเอกไอ้เอาแม่สูงโอ้ยเฮ้ยมันจะล่วงหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย พ่อกลัวแล้วพ่อขอโทษโอ้ยไม่เคยทำอะไรพ่อเลยนะพ่อ
มึงใช่ไหม
ไม่เคยเลยนะ
มึงอะไรไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยครั้งเดียวใช่ไหม
ไม่เคย
ใช่ไหมโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
สะใจฉันจริงๆเลยหนึ่งนุ่ม
กูทำอะไรผิดวะ
นี่ขายได้หลายโลอยู่เนี่ย
โอ้ย
อย่าไป
ลงไปผมบวชให้เลยพ่อลงไปผมบวชให้
โอ้ยเชือกตึงเป๊ะ
พ่อลงไปผมบวชให้พ่อพ่อมันสูงไอ้เหี้ยเชือกมันนิดเดียวมึงทำได้ไงเนี่ย
ลงมาแล้วร่วมมือกูไหม
ไป
พ่อดึงมาเป็นพวกด้วย
ไป
ลุกมาได้แล้ว
ออกหน่อย
เดี๋ยวคนอื่นมา พ่อยังอยากเล่นอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกูไปขยับ
ไปแล้ว
เดี๋ยว ไปไหน มึงจะไปไหน
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวสรรหาจริง
มีอะไรเล่นอีกไหม
มีตังค์อยู่500
เฮ้ยจริงป่ะ
ไปกินเหล้าเดี๋ยวไป
ไม่เอา เอามาใช้ก่อน
ทำไร
วางไว้วางไว้เนี่ย วางไว้
อ๋อล้อเหยื่อ
เอาไว้ครับ
อ๋อ นี่คนโง่เท่านั้นนะเนี่ยคนโลภมากเท่านั้นนะเนี่ย
เย็นนี้กินเหล้า
พี่น้ำลาน พี่น้ำลาน
ไอ้ชาติหมา
พี่น้ำลานอยู่ไหนวะ พี่ชาติ พี่น้ำลานไปไหนไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้าเละ
พ่อช่วยจับใส่ถุง
เข้ายากใช่ไหม
เอาเลย เดี๋ยวโอ้ยความร้อนเลย
เฮ้ยไปด้วยกันไปด้วยกัน ไอ้เหี้ยตัวนี้มันใหญ่จัดว่ะ
อ้าว เลย
ไปเบาไปเบา ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยก่อนได้ไหมนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่คัดไม่คัดไม่ต้องคัด
โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูปากกูนี่
ไอ้คนขับแมคโครดูเฮี้ยจริงเลยนะ
โอ้ย ได้วะ
ได้วะ ได้วะ
ได้แน่ ความพึกก็ได้แน่
คือก็ได้คือก็ได้ เยี่ยวไหมเยี่ยว เยี่ยว เยี่ยวเว้ย เซลฟี่หน่อยดิถ่ายรูปลง TikTok มาเร็วๆถ่ายรูปลง TikTok ให้หน่อย
รูปที่อะไรลง TikTok มีแต่วิดีโอ
เอาออกไป
พี่ชาเขาไปทำอะไรตรงนั้น
ไม่รู้เขาถ่ายรูปลง TikTok เนี่ยต้องไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นไม่เปียก ไปยืนตรงนู้นไม่เปียก
แก อย่าให้ฉันรู้
นี่กูไปยืนตรงนี้ทำเหี้ยอะไรกูแอคไม่ต่อเลนกว้างพอไหม ไม่พอถอยเอาเห็นรถ
ถ่ายรูปหรือเพลง
เฮ้ยเอาเดี๋ยวกูไปตัดต่อเองไปยังถอยวิ่งหน่อยถอยวิ่งหน่อย
ไกลแล้วนะ
เดี๋ยวมันไม่เห็นบ้านเห็นนี่ โธ่
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ไม่ทัน ตั้งตัว กลัวใจรับไม่ทัน
เอาเสือตัวเมียขึ้นไป
สูงจังอ่ะ
ดีว่ะเฮ้ยตัวนี้ทำอะไรแดกดีวะ
เฮ้ยมันบอกไม่กลัวสูงหน่อยมันบอกไม่สูง
เฮ้ยตัวนี้ทำอะไรแดกดีวะ
เฮ้ย
มันสูงอ่ะ
เอามันบอกให้สูงอีก
ไอ้เหี้ย
มึงดูปากกูไว้นะ
ไอ้เหี้ย
ไว้สูงนิดนึง
เอากูเปี้ยโทรศัพท์
โทษทีโทษทีโทษทีโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
เปี้ยโทรศัพท์ไอ้สัตว์
เอาลงลง
เอาลงเอาลง
เลยแม่กูลงเปี้ยโทรศัพท์ทีแล้วนะ
เอาลง
เดี๋ยวมึงเปี้ยโทรศัพท์
เอาลงเอาลงเอาลงอย่า พอ
ถนอมเลี้ยงลูกรักรักเกินรักยิ่งสิ่งใด
พอใจแล้วเหรอ
พอแล้ว
นี่มันทรพีเพราะขนาดนี้แค่นี้พอใจแล้วเหรอ
อะไรไม่โอ้โหคนละมาตรฐาน
เนี่ยที่มัน
โอ้โหที่ผมเอาไม้แทงเอาตีนเตะ
เพราะมึงไม่ใช่ลูกกู
ตีแม่งด้วยบัว
พ่อบอกให้เบาตัวเมีย
พ่อยังไม่ไหวแล้วพ่อจะอ้วกแล้ว
อีตอแหล
โอ้ยิ้มมันคนไรนี่กันเว้ย
มาตรฐานเห็น กูยิงจับพ่อยัดเดี๋ยวมึงดูมึงโดนกูจะทรพี
ซุบซิบซุบซิบกูได้ยิน ไอ้ยักษ์ เดี๋ยวเอาลง
พ่อเผลอกูจะเอาให้สูงยอดนู่น กูจะแม่โคเวียงแล้วมาตั้งเสร็จกูจะผูกเชือกกูจะแม่โคตกตกตก
กูได้ยินนะมึงนายนินทากู
พี่กอก
นี่
เฮ้ยใครถ่ายให้เราได้ปะ
ไอ้น้อง
เฮ้ย พี่น้อง ถ่ายหน่อยดิ
ซ้อมก่อนซ้อมท่าเต้นพ่อมาซ้อมท่าเต้นก่อนพ่อเต้นคู่ยิ้ม TikTok ไง ไอ้น้องมาถ่าย TikTok ให้หน่อยดิเดี๋ยวยิ้มกับพ่อเต้น
ถ่ายอะไร
TikTok
ขาตั้งกล้องมีไม่ใช่
แล้ว
เอาขาตั้งกล้องป่ะ
ไม่ต้องถือเฉย
ไอ้ที่อยากข้ามเดียวเดี๋ยวกูไปเยี่ยววันถ่ายไปก่อนนะ
นี่หรอใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเอาให้เอาเห็นบ้านด้วยบ้านแล้วก็เห็นคนงานเห็นหมดเลยเห็นรถด้วย ถอยอีกดิ เดี๋ยวไม่ต้องตกคลองนะอย่าติดตลก
เอาให้ได้
เสยมุมเสยด้วยนะ
ชิบหายนะ
เสยยังเสย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาดเปล่าเฮ้ยขาดเปล่าเฮ้ยขาดเปล่า
เฮ้ยยิ้ม
เฮ้ยอย่าวนอย่าวนเฮ้ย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 
ยิ้มรอบนี้ได้ตัวใหญ่
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะปักข้างหลังไอ้นะหนีควายมาพ่อเฮ้ยเอาลงเร็วผิดกฎหมาย
อ๋อแต่ปากคุ้มครอง
เชี่ยเร็ว
พ่อ
มาอะไรเนี่ย
ไอ้สัส
ไปว่ะมันลงไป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 พี่ชาติไป
พ่อชอบใจดีอย่างเงี้ย พ่อชอบใจดีอย่างเงี้ยทิ้งมันไว้งี้ก่อนให้มันสงบสติอารมณ์
ตัวนี้เรากินไม่ได้ ติดคุกต้องปล่อยไว้ให้มันตายคาแล้วเนี่ย
โอ้เป็นปากถุง
ปิดปากถุงไว้ด้วย
เหม็นกลิ่นมันออก
ใจไม่ได้
เร็วดิกรมป่าไม้มาเห็นเข้า
ใจไม่ได้ตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอีกประมาณ15 วันแล้วมาเปิดกินกันไปพ่อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มา ว่าไงทุกคน ทุกคนไปไหนแล้วหมดเลย
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปนะ
และนี่ก็คือคู่ซ้อมไอดอลไฟของคุณครับไป
โอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์นี่อย่าให้วัวออกไปได้นะไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้โห แต่ละคนโอ้
เฮ้ย
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีคลิปต่อไป เฮ้ย
เป็นไงเมาไหม
พี่ชาติ
ฮะ
ของโอ้โหขอแบบสูงอะสูงสุดๆอะ
เอาสูงสุดเลยเหรอ มึงคิดอะไรในใจวะเนี่ย
เออเนี่ย
เยี่ยมสัตว์น้องมึงคิดอะไรในใจแล้ว คาบหัว
ได้
ขอสูงสูงอะขอสุดๆ
ขับมาก็ไม่เป็นไร
มีประกันสุขภาพ
อ๋อเอาสุดๆเลยนะ
และนี่ก็เข้าสู่โฆษณาค่ะประกันสุขภาพของ
สวัสดีครับคุณจะไม่เป็นภาระของลูกหลานอีกต่อไป คือประกัน AIS
AIS เป็นโทรศัพท์
โง่ชิบหาย
ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวพอโอเสร็จแล้วนะ ทุกคนรอดูนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อวานตอนที่กูทำอ่ะ พ่อไม่เคยลองเลย
เหรอ
มาเด็กงั้นก็จัดพ่อดิ ไม่รอดว่ะ
พี่น้องไปตามมาเร็ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม พี่น้องบอกมุมดิ
ก็ เนี้ยแล้วก็ถ่าย
ทำอะไร
มาเนี้ยแหละมาถนัดไหม
ถ่ายอะไร
ถ้าไม่ถนัดเดี๋ยวให้เขาทำให้ดูอีกรอบ
เฟซไอดี
เออเฟซดี
เอาให้แน่ๆที่จะได้ผ่าน
3อะไรนะ
97 ไอ้สัตว์ร้องโอ้ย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 
เอาขึ้นอีก
เอาขึ้นอีก
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
หมดแล้วสุดแล้ว
เอาขึ้นอีก
แล้ว
ไปได้เองขาดไม่เป็นไร
เดี๋ยวขาด
พ่ออะไร
มันหัวโอ้ยมันหัว
เอาขึ้นเอาขึ้นอีก
น้ำสาดมันน้ำสาดมัน น้ำสาดมันเลย
เฮ้ยไอ้น้ำ
เอาขึ้นเอาขึ้น
เรียบร้อย
Freestyle, whining freestyle.
มึงว่าอะไรกูไม่ได้นะ
พูดได้อยู่คำ
ว่าพี่สำราญสนุกว่ะ
เร็ว เร็วเฮ้ย
โอ้ยมึน
อะไรนะม้วนม้วน
ม้วนม้วนม้วนสนุกสนุกเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
ม้วน
พ่อมึงอะ
ม้วนม้วน
ม้วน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 
ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ
ม้วนม้วนม้วนอ้วกแล้วเฮ้ยอ้วกแล้วอ้วกแล้ว
อ้วกยัง
อ้วกแล้วอ้วกแล้ว
อ้วกแล้ว
เอาลงเอาลงลง
ลงดิลงลงลง
โอ้ยตีน
เอาลงเอาลง ลงเร็ว
มึน ยังไม่ลงเลย
โอ้ย เอาลงตรงนี้
พอแล้ว พอแล้ว
ดูว่าแบบนั้น
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้แย่โอ้ย
ขยันจังเลย
ไอ้น้องๆก็บอกว่าไม่เห็นเคยแกล้งโอเลย
ใครสาดใครสาด
แล้ว
พ่อสาดเหรอ
ไอ้น้อง
พ่อไม่ยอม
เชือกอะไรวะน่ะ
เก็บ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 จับเอามันดีๆ เฮ้ยเราได้เลี้ยงผาว่ะ น้ำน้ำน้ำ น้ำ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 
ไอ้สาดกูละแม่ เร็วเร็วเอากูลงแม่งเลย
โอ้ดวงใจสลาย ตายหรือเป็นเท่ากัน
โอ้ยพวกมึงนี่แม่มันเลี้ยงไม่เชื่อง
ม้วนม้วนม้วน
โอ้ยเลี้ยงไม่เชื่อง
เฮ้ยมันเอาน้ำอะไรสาด
ไอ้ ไอ้ ตายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวกูตาย
ฝากคลิปก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวกูตาย เร็วไอ้ช้างเลยแม่งเลี้ยงไม่เชื่องจริงเลยพวกมึงเนี่ยโอ้ยสัตว์เอ้ยตาย
เป็นไงพ่อข้างในเป็นไง
ไอ้โอ้ย
พ่อใครทำอะไรพ่อใครทำพ่อ
น้ำตาของพ่อคลอเบาสุดร้าวราน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย
ไหน
ไอ้น้องเหี้ยเอ้ย
ทางไหน หนักเลยบอกเดี๋ยวตาย
กูเมินหวย
ใครทำพ่อ
มึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่งเอ้ย
พ่อใครทำพ่อผมไม่ทำนะครูใครทำพ่อ
ใครทำพ่อ อีลูกทรพี
พ่อถ้าพ่อไม่ออกพ่อขึ้นอีกรอบแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
พ่อไม่ออกพ่อไปอีกรอบนะ
ไม่เอาแล้ว
พ่อระวังเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม
เอาแม่ขึ้นไป
อย่า
เออเออ
เอายก
เออ
ม้วนม้วนม้วน ว้ายว้าย
น้ำน้ำน้ำ
ไฟหัว ว้าย ว้าย
น้ำขี้น้ำขี้
หลังๆนี่มันจะหนักท้องทุกวันอย่าอย่าอย่า
มึงเป็นกระเทยตะเกิดปะนี่
ไม่ทำแล้วครับ ไม่ทำแล้วครับโอ้ย ไม่เอา
ร้องยังหมา
พี่ยาหนังกินน้ำพี่ยากินน้ำ พอพอพอ
พี่ยาพี่ยา
ใจเย็น โอ้ยเหี้ยขอโทษ โอ้ยสัตว์เอ้ยหาย นี่มึงมาใกล้นี่ ไอสัตว์เดือดตะกอก
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้
ไปไหนวะ จะหาเต่าก่อน
เต่าหาย
หาเต่าก่อน
เฮ้ยหายไปไหนวะเต่าไปแล้วเต่าลงน้ำเต่าลงน้ำ
เดี๋ยวเราไปหาเต่าให้เขาก่อนแล้วกันปล่อยไปนี่กัน
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
พ่อปิดคลิปให้หน่อยพ่อปิดคลิปให้หน่อย
ตามสนอง
ไปเลยหน่อยพ่อปิดคลิปให้หน่อย
กันไม่เอากันแล้วเลย
พ่อ
เขาหักหลังกันเองอ่ะ
โอเคครับไปครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาดูว่าจะไปแกล้งอะไรกันต่อครับ เยี่ยมเยี่ยม